โคราชมีที่ช็อปใหม่แล้ว วันนี้พามาบุก KKV ศูนย์รวมของกุ๊กกิ๊กสุดน่ารักพิเศษเฉพาะสาขาเทอร์มินอล
โป
Twenty One โคราช สาม วันเท่านั้นช็อปครบ สี่ร้อย บาทรับ voucher หนึ่งร้อย บาทฟรี จำกัดเพียง ห้าสิบ คนแรกเท่านั้นนะแค่เดินเข้ามาก็ใจละลายแล้ว
แค่
ของน่ารักเต็มไปหมด ที่นี่เขาแบ่งเป็นโซนให้เลือกแบบจุกๆเริ่มที่โซนตุ๊กตา
เริ่ม
ใครเป็นสายสะสมต้องมา น้องๆน่ารักจนใจเจ็บทั้งตุ๊กตาตัวเล็กตัวใหญ่กุญแจ
มี พวง
cute ๆคือไม่ซื้อไม่ได้แล้วลากล่องจุ่มเตรียมล้มละลายยกบล็อกมาทุก
ทา ยก
character ทุกคอลเลกชันหายากแค่ไหนที่นี่ก็มีพร้อมจุ่มแบบจุกๆของเล่นพวกตัวต่อเลโก้มีทั้งแบบน่ารักทั้งแนวเท่ๆราคาน่ารักมากเครื่องเขียนต้องมีวันไหวยางลบแบบนี้หาได้ที่ไหนอะกาเจลสวยๆกระดาษโน้ตลายปุ๊กปิ๊ก
ของ แล้ว สาย ปัก
สมุด planner แบบเกาหลีเกาใจสติกเกอร์ cute ๆแบบเต็มระบบสาย
สาย
DIY ต้องโดน ภาพระบายสีแนว art มีให้เลือกเพียบสายแม่บ้านต้อง
สาย
love แก้วน้ำดีไซน์สุด cute แก้วเซรามิกลายน่ารัก พร้อมช้อนแบบเข้าเซ็ตที่รองแก้วแบบติด glam ที่ติดตู้เย็นอันนี้ก็มีนะรองเท้าพื้นนุ่มราคาน่ารักโคมไฟของตกแต่งอุปกรณ์ไอทีพุ่งมาโซนนี้เลย
ลอง
สาย beauty มามุงเครื่องสำอางแบบพศจีนงานดีเวอร์แผ่นมาร์กลิปสติกน้ำหอมแพ็กเกจคือสวยตะโกนสาวกเล็บเจลเครื่องประดับสร้อยแหวนต่างหูเครื่องหัวตรง
สาย พวก สาว
taste มากสกินแคร์ของใช้ประจำวัน
เหล่า
bath bomb กลิ่นหอมละมุนจนต้องโดนตกโซนขนมก็ไม่น้อยหน้าขนมแปลกๆน่าลองขนมกรุบกรอบที่หายากในไทย
โซ
หน้าตา so cute จนไม่อยากแกะสรุปวันนี้ได้มาเต็มตะกร้าใครสายช็อปสาย
ส
cute ต้องมาโดน KKV Terminal Twenty One โคราชชั้นหนึ่งลอนดอนอยู่ตรงบันไดเลื่อนเลย
เค ร้าน
แล้วตามมาช็อปกันลุย